สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้พี่เสือก็ อยู่ที่แปลงผักหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ พี่เสือก็เป็นห่วงแปลงผักมากๆเลยนะโดยเฉพาะแปลงผักคะน้าของพี่เสือหมายเลขสิบเจ็ดเนาะ นะครับ ตอน สี่วันที่ผ่านมาเราไปอยู่ที่มุกดาหารนะครับ กลับมาเมื่อวานฮะแปลงผักแห้งเหี่ยวหมดเลยนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะโอ้โหได้ดูไลฟ์เมื่อวานเนาะพี่เสือก็
ไม่ต้องเป็นห่วงนะดูแลให้ผักแปลงนี้เดี๋ยวผมดูแลรดน้ำให้ให้เอง
มารดน้ำนะครับ จริงหรือเปล่า ในเอ้ยไม่ใช่มานาสตอรี่นะทุกคนเขาบอกว่าเขาจะมารดน้ำให้แปลงผักพี่เสือนะฮะ
เดี๋ยวผมจะดูแลให้เองถ้าคุณไปกับยายสมรแล้ว
ทุกคนดูดีๆนะฮะว่าเขาได้มารดน้ำให้แปลงผักพี่เสือจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่มานะ
เอาคุณไม่มาอีกแล้วเหรอไม่ใช่เหรอ
สี่วันเนี่ยประมาณสี่วันที่ผมไม่อยู่อ่ะคุณต้องมารดน้ำ
อ๋อเรา สี่ห้าวันนี้นะ
อ้าวทำไมน้ำไม่ไหล โอ้ my god
จะไม่ไหลเนาะ
น้ำไม่ไหล จะมารดน้ำก่อนเดินทางสักหน่อยน้ำไม่ไหลเสียแล้ว
เอาน้ำไม่ไหลเลย
อ้าวมันไหลอยู่นี่ดูว่ามันเป็นน้ำค้างเฉยๆนู่นนู่นไงน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
นี่ก็กำลังรดน้ำผักก่อนเดินทางเนาะ
อ้าวน้ำไม่ไหลเหรอ
เสือพาไปนะ น้ำผักเสร็จก็ออกเดินทางแน่นอน แต่เห็นเขา
ไหลสิ
นัดกับคุณยายสมรไว้ตีสามนะฮะ
ไหลสิ
ว่าจะออกเดินทางตอนตีสามนะ
เอ้า
แต่ว่า นะ
ไม่ไหลจริงๆด้วยทุกคนน้ำไม่ไหล
เดี๋ยวต้องเตรียมตัวประมาณหกโมงเช้านะ
อันนี้คือมันมันค้างอยู่ในสายยางเฉยๆนะเนี่ยมันไม่ไหลนะเนี่ย เช้านี้น้ำไม่ไหล อ๋อก็เมื่อเช้าเราเข้าห้องน้ำน้ำไม่ไหล เราก็นึกว่าที่สวนผักน้ำมันคนละท่อคนละสายอ๋อ ก็สรุปว่าน้ำไม่ไหลนะครับ ว้าว ถ้าอย่างนั้นก็อดรดน้ำแปลงผักก่อนออก จากบ้านกกอกเลยนะครับทุกคน น้ำไม่ไหลจริงๆด้วยนะทุกคนนะครับน้ำไม่ไหลนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่มาตัด คะน้าไปรับประทานนะฮะ เราใช้วิธีการตัดนะทุกคนนะเราจะไม่ถอนเนาะนะครับ เราจะตัดแล้วให้น้องเขา เรียกแตกแขนงขึ้นมาใหม่เนาะนะครับ ให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่แล้วเราก็จะได้กินเขาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เมื่อวานมาพรวนดินนะครับผมโอ้โห ดินแข็งมากนะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มได้กิน นะฮะตัดกินไปสามรอบแล้วนะครับแปลงพี่เสือนี่ตัดกินไปสามรอบแล้วนะครับ อร่อยมากเมื่อวานนี้ก็ให้ ได้จังกึมนะครับทำไอ้นั่น คะน้าผัดปลากระป๋องเฮ้ยพูดผิด คะน้าผัดปลากระป๋องอืมฮะคะน้าผัดปลากระป๋องนะเมื่อวานอร่อยมากนะทุกคนนะครับฝีมือของได้จังกึมนะครับโอ้ลมแรงทุกคนลมแรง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  ดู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 ความแรงของลมนะครับ โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง โอ้ นี่นะลมแรงมากนะลมหนาวนะครับ ลมหนาวพัดแหง หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ อ้าวเราต้องปิดน้ำก่อน อ้าวลืมไปนะครับลืมไปว่าต้องปิดน้ำก่อนเนาะ นะเดี๋ยวน้ำมาจะไหลทิ้งทั้งวันนะครับ อ้าย นะแล้วก็แปลงของน้องก้าวโกโก้ไลท์นะที่ตัดกินไปแล้วสองรอบสามรอบเหมือนกันนะฮะ ส่วนแปลงของแม่บ้านบ่าวหอมนะฮะ คะน้าแปลงนี้น่าจะได้กินไปประมาณ ห้าหกรอบแล้วมั้งครับผมนะฮะ ตัดแล้วก็ขึ้นแขนงใหม่แล้วก็ตัดอีกนี่ทุกคนนี่นะนี่คือแขนงที่เรา ตัดไปกินแล้วกินเหล้านะครับ ก็งอกมาเรื่อยๆนะแขนงของเขานะฮะนี่นะฮะเห็นไหมครับ นี่คือแขนงหมดเลยเนาะนะฮะ ขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องเด็ดใบเก่าทิ้งนะฮะถ้าเราไม่เก็บไม่เด็ดใบเก่าทิ้งนะ แขนงมันจะไม่โตนะฮะคือต้นเก่าเขายังห่วง ยังห่วงใบเก่าอยู่นะครับ ต้องเด็ดทิ้ง นี่คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นอยู่ที่ สวนผักหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะโอ้โหแปลงของแมงทับพลูทุกคนดู ก็ไอหอมแดงนะ หอมแดงนี่ถอนกินไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ หอมแดงหัวสวยมากนะทุกคนไม่น่าเชื่อเนาะ โอ้โห หอมแดงงามมากนะครับ โอ้โหแสงสวยจัง แสงสีส้ม โอ้ สวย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  สวยมากนะแสงตอนนี้นะครับ บรรยากาศจากสวนผักนะฮะมีกระท่อมน้อย เป็น background กับภูเขาที่ชื่อว่าภูเหล็กไฟนะฮะ นู่นนะภูเหล็กไฟอยู่ทางนู้นนะครับ โอ้สวยงามจริงๆนะฮะ อ่ะทุกคนนะครับก็ตามที่ทุกท่านทราบดีแล้วนะฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับผมว่าวันนี้พี่เสือจะเดินทางกลับบ้านที่สุรินทร์นะครับ ประมาณสัก สี่ห้าวันนะครับนะครับประมาณสี่ห้าวันเนาะนะครับ พี่เสือจะไปทำธุระนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะเกิน นะอยู่ในระหว่างที่ เก้าหรือสิบหรือสิบเอ็ดนะฮะ พี่เสือก็จะกลับนะแล้วก็ จะพานะฮะ มาให้ทุกคน ได้รู้จักได้เห็นได้พบเจอที่กกอกอย่างแน่นอนนะฮะ หลายท่านก็พอจะเดาออกแล้วนะว่าคืออะไรนะครับ พี่เสือจะพาใครมานะครับ
ไปตอนไหนเสือ
ตอนนี้ก็
ไหนยายมอนว่าออกตีห้า
ตอนนี้ก็หนาวมาก ลมหนาวมากๆเลย ลมแรงมากๆเลยนะลมพัดแบบโอ้โห หนาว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 อ้าวพี่นิก พี่นิกกี้ หนาวไหมพี่นิกหนาวไหม ตรงนั้นคือที่ประจำนะฮะที่พี่นิกเขาจะมา มาฉี่มาอึนะทุกคนนะครับ ฉี่เสร็จแล้ว สวัสดีครับพี่นิก ไปไหน โอ้ยนมเปรี้ยวก็รักพี่นิกกี้เหลือเกินอ่ะดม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 อ้าวหอมกันหอมกันหอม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 เด็กชายนมเปรี้ยวกับเด็กชายนิกกี้นะฮะ หอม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 รัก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 โอ้ยน่ารักจริงๆ โอ้ยรัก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 กันรัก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 กัน ระวังรถด้วยระวังรถด้วยระวังรถด้วยอย่าไปนอน อย่าไปในถนนอย่าไปในถนน มาทางนี้อย่าไปในถนนมาทางนี้มา มาทางนี้มา เออมาเล่นกันอยู่แถวนี้แหละ <coughs> นั่นแหละรักกันรักกันรักกัน เวลาหมามาเล่นด้วยกันมันหยอกล้อด้วยกันมันน่ารักมากทุกคนนะครับ โอ้หนาว <laughs> ลมหนาวพัดแหงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม พี่นิกพี่นิก